วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ ในหนังสือชุดร่องรอยการเรียนรู้นะลูกวันนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องตะวันโอเคนะคะ เอาวันนี้นะคะเราจะมาเรียนบูรณาการนะลูกในหน่วยที่1นะคะ เรื่องที่1เราจะเรียนในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ใบงานนะคะ
หนังสือเล่มไหน
โอเคนะคะ เด็กที่ไหนพร้อมเรียนแล้ว ยกมือให้ครูตองดูหน่อยเร็ว
นี่เหรอ
ไหนพร้อม
ยังยกมือ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่1เรามาโรงเรียน อย่างนี้เลยนะคะ หน่วยที่1นะคะ เราก็จะมาทบทวนการนับจำนวน1ถึง50นะคะ ให้เด็กๆวางหนังสือไว้ข้างๆก่อนนะลูก เดี๋ยวเราเรียนเสร็จแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมานับจำนวน1ถึง50นะคะ ให้เด็กๆนะคะนับกับคุณครูตองด้วยนะลูก1
1
2
2
3
3
4
4
5 6 7
7 8
8 9 10 11มี1กับ1 12มี1กับ2 13มี1กับ3
2
14มี1กับ4 15มี1กับ5 16มี1กับ6 17มี1กับ7 18มี1กับ8 19มี1กับ9 20มี2กับ0 21มี2กับ1 22มี2กับ2 23มี2กับ3 24มี2กับ4
25
25มี2
2
5 26มี2กับ6 27มี2กับ7 28มี2กับ8
8
29มี2กับ9 30มี3กับ0 31มี3กับ1 32มี3กับ2
33
33มี3กับ3
14
34มี3กับ4
35
35มี3กับ5 36มี3กับ6 37มี3กับ
2
7
7
38มี3 8 39มี3กับ9
9
40มี4กับ0
0
41มี4กับ1 42มี4กับ2 43มี4กับ3 44มี4กับ4 45มี4กับ5 46มี4กับ6 47มี4กับ7 48มี4กับ8 49มี4กับ9 50มี5กับ0เราก็ได้นับ1ถึง50ไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูตองถามนิดนึงอ่ะ49มีเลขอะไรคะ
44
4 กับ
4 กับ 9
9ใช่ไหมคะอ่ะถ้า11มีเลขอะไรคะ11
เอ็ดใช่ไหมคะมีหนึ่งกับหนึ่งค่ะ
นะ11มี1กับ1แล้วถ้า21ล่ะคะ
ตอนที่11มีสองกับหนึ่ง
เฮ้ยเก่งมากเลย
21 มี 2กับ
เก่งมากเลย
เก่ง ตบมือให้หน่อย
ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูตองถามอีก5ข้อ ถ้าเป็น26นะคะ
26
ไป
มีสองกับหกค่ะ
เออเก่งอีก
เออทำไมพูด
ต่อไปนะคะ
นะคะ ถามครูดังๆลูก รู้แต่ว่าอยากไปพูดมั้ง
32
มีสามกับสองค่ะ
มี3กับ2เก่งมากค่ะ41นะคะ
41มีสี่กับหนึ่งค่ะ
4กับ1นะคะ แสดงว่าเด็กๆนะคะจำตัวเลขได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ
ฟังคุณครูลูก
ต่อไปนะคะเราก็จะมาอ่านคำศัพท์เมื่อเราอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วเราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆโอเคไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ A A N มด
A แอนมด
A
ในนั่ง
แอ
N
น
T
T
A A N มด
โ
ต่อไปนะคะมดนี่นะคะเด็กๆมดหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกอันนี้เป็นลูกการ์ตูนน่ารักน่ารัก ต่อไปนะคะ A A apple apple
เอ แอปเปิลแอปเปิล
A
เอ
E
เอ
T
อ่านตามคุณครู
L
L
E
E
ดังๆเลย
A apple
O
apple
ตั้งเลย
ไปนะคะ B B box กล่อง
บี
ล็อกกล่อง
แล้ว
B O
O
X
X
B B box กล่อง
บี กล่อง
ต่อไปนะคะ B B ball ลูกบอล
บี บอล บอลูก บี บี
B
บี
A
บี
L
บี
L
L
B B ball ลูกบอล
บีเบอร์ บอลลูกบอล
ต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาลูกหยิบหนังสือขึ้นมา
หนังสืออะไร
ใครยังไม่รู้ว่าหนังสือเล่มไหนก็คือเล่มนี้นะคะเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เลยนะลูก
อยู่ห้องแม่ค่ะ ครูค่ะเปิดหน้าที่อะไรคะ
เปิดหน้าที่1ค่ะ น้องเนทว่าอะไรนะลูก
รอแม่ก่อนรอแม่
โอเคค่ะรอแม่ก่อนนะลูกนะ
แม่มาแล้ว
รอแม่ก่อนนะคะ โอเคนะคะใครเปิดหน้าที่1แล้วหน้านี้ใครเปิดแล้วคะ หยิบดินสอยางลบขึ้นมารอเลยนะคะ
รถอยู่ไหน
หน้าแรกเลยนะลูกหน้าที่ 1 นะคะเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ความคุณ เปิดเรียบร้อยแล้ว
โอเคนะคะเปิดเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่า เด็กๆวาดรูปตนเองและเขียนชื่อนามสกุลจริง ลงในช่องว่างแล้วเขียนเลขนับจำนวนเพื่อนๆในห้องลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เด็กๆมาดูครูตองก่อน
คนนะ
หนึ่งนะลูกนะ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะให้เด็กๆวาดรูปตัวเองลงไป ตอนนี้
ดูไปมาดูไป
วาดนะลูกเราจะมาเขียนชื่อกันก่อน ตรงนี้ก็คือฉันชื่อ ฉันชื่อหนูต้องเขียนเป็นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงนะคะ
คง
ใครสามารถเขียนชื่อตนเองได้แล้วลูก ตรงนี้เลยนะคะ ชื่อครูตองชื่อจามจุลีครูตองก็จะใส่ชื่อตนเองลงไป
สี่หก
เด็กๆไม่ต้องเขียนชื่อคุณครูตองลงไปนะลูก เด็กๆเขียนชื่อตัวเองนะคะ ใครเขียนชื่อตัวเองเสร็จแล้วไหมคะ มีไหมเอ่ย
ยังเลย
ยังเลยนะคะ โอเคนะคะ
หลับเลย
น้องไบร์ทเสร็จแล้วนะคะ ไบร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกโอเคนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
มา
เด็กๆเด็กๆคนไหนที่เขียนชื่อตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาเขียนเลขนับจำนวนเพื่อนๆในห้องเรียน ก็คือมีเลขจำนวน1ถึง50 มีเลขบางจำนวนที่หายไป ให้เด็กๆนะคะ เติมจำนวนให้ครบแล้วก็ถูกต้องนะลูก เวลาเด็กๆให้
แค่นี้
ดู
เด็กๆไปด้วยนะคะ
ไหม
เด็กๆเขียนไปนะลูก
แล้ว คิดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนจำนวนลงไปเลยลูก1แล้วก็อะไรคะ1แล้วก็2เด็กก็เขียนลงไปเลยนะคะ
ที่ สวยๆสวยๆนะทำสวย
สี่ ตรงนี้
ๆค่ะ
3แล้วก็4ตรงนี้นะคะ
เขียนไปเรื่อยๆเลย นับแล้วก็เขียนไป
1 2 3 4 5
เด็กๆคนไหนเขียนชื่อตัวเองเสร็จแล้วเขียนจำนวนเลยนะลูกนะ นับได้เลยนะคะ
10เป็นยืด8
7 8
9
9
อะไร
10 11 0
11มี1กับ1 นะคะ
เขียนต่อ
มันจะสวยนะ
เขียนต่อเขียนต่อ20แล้วอะไรต่อ
20 22
13แล้วก็14
12 1ก่อน4 1
4มี1กับ4 15มี1กับ5
3
16
ก็
14
7
อืม นี่ก็ค่อยสี่
18มี1กับ8
ต่อไปละ14แล้วอะไร
1 2 3 4
20มี2 กับ
6 8 9 10 11 12 13 14 15
อืม
นี่คือ
อืม
20มี2กับ1 22มี2กับ2
16 17
อืม11
อ๋อ17โอเคค่ะ17มี1กับ7อ่ะ ต่อไป18มี1กับ8
แล้วก็8
36
19แล้วอะไร
19
20มี 2กับ0
20
2กับ0
38 39
เลขสามเขียนสวยๆลูก
11
21
2กับ1
39 22
เก้าแล้ว
39 40
12อันนั้น21 2กับ1
24อ่ะครูตองไป24แล้วนะลูก
2 กับ 1 2
42
24มี2กับ4
4
40
42
20ขึ้นต้นด้วย2
กับ5
2กับ1
2 43
2แล้วก็1
26มี2กับ6แล้วก็ 27มี2กับ7
44 4
ใช่
22
23มี2 กับ3
20 46 อันนี้2
2กับ3
2กับ3
อืม
47
29มี2กับ9
อืมเจ็ดกับเก้า
10
แล้วอะไร
23 24
2กับ
48 49
กับ 0 31มี3กับ1
49
24แล้วอะไร
5
32มี3กับ 2
24 20
24 25
ก็มี2กับ5
33มี3กับ3 34มี 3กับ
นี่
26 27
2กับ7ถ้าขึ้นต้นด้วยยี่ก็จะเลข2ข้างหน้า
35มี3กับ5
นี่อะไร
38
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นค่ะ
38
ใครเสร็จแล้วหรือยัง
31
ตรงไหน
เอ่ย
37แล้วอะไร
36
35
35
36
36 37
นะคะ
18
3กับ8
เดี๋ยวที่
เด็กๆคะเดี๋ยวครูต้องแจ้งไปตรงนี้กลัวเวลาไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะได้เรียนกับเราซื่อหรือว่า
9
เป็นภาษาจีนนะลูกเวลา
35
9:50 ถึง 10:40 นะคะพรุ่งนี้นะคะ
9:00 ถึง 10:40
เรียนกับคุณครูตองเสร็จแล้ว 9:50 ก็จะได้เรียนกับเหล่าซื้อต่อนะคะ นะ
โอเค
เรียนภาษาจีน
เราสื่อสอน
37
37
38
38
ยกมือค่ะ
39 20
ตองขออนุญาตออกจากหน้านี้ได้ไหมคะ
4 7
10
4กับ 0
ได้
ได้
ได้ค่ะ
โอเคนะคะได้นะคะ งั้นครูตองลบออกนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆมาดูหน้านี้นะลูกนะ หน้านี้นะคะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย
10 14
ให้เด็กๆนะคะเขียน
45
ชื่อเล่นตัว
40
40
เองด้านบนก่อนนะลูกชื่อเล่นก็คือถ้าน้องเป็นผู้ชายให้น้องเขียนตรงนี้นะคะแต่ถ้าน้องเป็นผู้หญิงให้น้องเขียนตรงนี้นะลูกตรงนี้นะคะตรงนี้เลยอ่ะคุณครูตองเป็นเด็กผู้
6 4 6 กับ 4
4 กับ6
หญิงอ่ะครูตองก็จะเขียนชื่อเล่นนะลูก
4 กับ6 46
น้องเมษา
47
ก็เขียนน้องเมษาไปนะคะ
ได้
ตรงนี้คุณครูตองก็ใส่น้องลงไปก่อน
18 49
ชื่อ ฉันชื่อ น้องอะไร
ครูตองใส่ไปนะคะ
น้องขิงขิง เอาใส่ที่เด็กผู้หญิงสิคะเธอเป็นเด็กผู้ชายเหรอ
เขียนลงไปให้ถูกช่องนะลูกนะ มีสองที่นะคะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะลูกนะ เหลือประมาณ10 นาทีไม่ถึงแล้วเหลือประมาณ8 นาทีนะลูกนะ อ่ะข้อนี้ก็คือให้เด็กเขียนตรงนี้ลงไปแล้วก็เขียนตามคำศัพท์นะคะ เขียนให้ถูกต้องก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้ก็เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ให้เต็มบรรทัด ส่วนด้านล่างตัวพิมพ์เล็กก็เขียนตัวพิมพ์เล็กครึ่งบรรทัดนะลูกเขียนให้สวยงามนะคะให้เป็นระเบียบนะลูกนะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะไม่เป็นไรนะลูกนะ เขียนไม่เสร็จในชั่วโมงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียนเสร็จเด็กๆค่อยเขียนก็ได้นะคะ มีการบ้านอีกหนึ่งอย่างให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะลูกก็คือหน้านี้นะคะ ใบงานหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือให้เด็กๆใช้สีเทียนเขียนชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองลงไปนะคะเสร็จแล้วใช้สีน้ำนะคะระบายทับนะคะแล้วก็ตกแต่งขอบเพิ่มเติมนะคะเด็กๆด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณตองเอาตัวอย่างมาให้ดู เมื่อเด็กๆนะคะทำสองแผ่นนี้เสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาทำใบงานกิจกรรมด้วยนะลูกหรือถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำเด็กๆก็ใช้สีใช้ดินสอปกติเขียนชื่อตัวเองแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะเมื่อเด็กๆนะ เด็กคนไหนทำเสร็จสองหน้าแล้วมีไหมเอ่ย น้องเมษาทำเสร็จสองหน้าแล้วน้องไบร์ทเสร็จหรือยังลูก โอเคนะคะวันนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนวิชาบูรณาการเรื่อง หน่วยที่หนึ่งนะคะหน่วย ฉันมาโรงเรียนนะคะเด็กๆวันนี้มีการบ้านทั้งหมด3แผ่น ให้เด็กๆทำเสร็จ3แผ่นแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตองนะลูกวันนี้นะคะครูตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะลูกไม่เสร็จตรงนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยทำเป็นการบ้านแล้วค่อยมาส่งครูตองนะคะ เดี๋ยวก่อนจะจากการเดี๋ยวเราเก็บภาพก่อนหนึ่งภาพ ให้เด็กยิ้มก่อน
เร็ว เร็วยิ้มก่อนเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
หนึ่งสอง
อยากได้
หันไปดูครูด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมว่าพรุ่งนี้เรามีเรียนภาษาจีนด้วยนะคะเวลา 9:50 ถึง 10:40 นะคะ วันนี้นะคะครูตองขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หน้าเร็ว
สวัสดีกันก่อนค่ะสวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย